นะครับภัยการเมืองเราคงเห็นม็อบที่กำลังเกิดความวุ่นวายในประเทศไทยและหลายๆประเทศ นะครับการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากนะครับและคนมีชื่อเสียงล่าสุดเจ้าชายฟิลิปก็ทรงสวรรคตคนจำนวนมากก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียในไทย นะครับในบราซิลในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเป็นระลอกที่สามในไทยยังคงขาดโดยรวมก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตอนนี้ก็มีการบีบรัฐให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของรัฐมนตรีที่ติดโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการเรียกร้องให้ต้องออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งกระแสการต่อต้านกำลังรุนแรงวันนี้ม็อบก็ยังคงมีการจัดการชุมนุมเกิดขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับซึ่งต้องยอมรับว่าสถานการณ์โลกตอนนี้น่าจับตามองในหลายประเด็นเลยทีเดียว เป็นเรื่องที่น่าฮือฮากองทัพสหรัฐอเมริกาวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า เจเนอเรชันใหม่นะฮะแบบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นเดินหน้าเข้าสู่การทดลองในมนุษย์เป็นที่เรียบร้อย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าได้มีการฉีดเป็นครั้งแรกต่ออาสาสมัครในเฟสทดลองในมนุษย์สำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ถูกพัฒนา จากโปรตีนเข็มแรกของแลบวิจัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาสถาบันวิจัยของกองทัพสหรัฐอเมริกาวอเตอร์รีดใน แมริแลนด์นะครับสามารถ จะผลิตจนกลายเป็นวัคซีนเจนใหม่ที่มีประสิทธิภาพต่อไวรัสกลายพันธุ์ได้ประสบความสำเร็จ ในขณะที่อินเดีย นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันเดียว หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน รายตายวันเดียวพุ่งสูงสุดในรอบ ห้า เดือน อินเดียนะครับสร้างสถิติใหม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง รายนะครับในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คนสูงสุดในรอบกว่า ห้า เดือนนะครับโดยการแพร่ระบาดรอบที่สองหนักหนาสาหัสทำให้รัฐมหาราชนะนะครับที่ตั้งเมืองของศูนย์กลางทางการเงินอย่างมุมไบต้องประกาศล็อกดาวน์ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เจ้าชายฟิลิปได้สวรรคตเป็นที่เรียบร้อยอย่างเร่งด่วนฮะใน วัย เก้าสิบเก้า ปีนะครับอังกฤษก็เตรียมจัดพิธีอย่างยิ่งใหญ่ฮะแล้วก็เรียบง่าย จำกัดผู้ร่วมงานไม่เกิน สามสิบ คน นะครับ อังกฤษเตรียมจัดพระราชพิธีศพของเจ้าชายฟิลิปนะครับดยุค เอดินบะระนะครับ พระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองซึ่งสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมามีพระชนมายุ เก้าสิบเก้า ปี โดยกำหนดการต่างๆเป็นไปอย่างเรียบง่ายและกำหนดให้ มีผู้ที่เข้าร่วมงานไม่เกิน สามสิบ คนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นครั้งประวัติศาสตร์และเกิดขึ้นหลังวันที่ สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภูเขาไฟในฟารูฟรีเยในแคมบริดจ์เบียนนะฮะปะทุนะครับพ่นเถ้าถ่านสูงถึง หก กิโลเมตร ชาวบ้านต้องทำการอพยพเป็นการด่วน นะครับภูเขาไฟลาซูฟรีเยนะครับบนเกาะ แซนวิเซนต์นะครับในทะเลแคริบเบียนเกิดระเบิดอย่างรุนแรงนะครับและพ่นเถ้าถ่าน สูงขึ้นบนท้องฟ้าราวประมาณ หก กิโลเมตรส่งผลทำให้ ทางการต้องประกาศเตือนภัยระดับแดงและอพยพชาวบ้านนับพันคนออกจากพื้นที่เสี่ยงทันทีขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับก็เปิดทางครองเก้าอี้รัสเซียถึงปี สองพันสามสิบหก ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียลงนามใช้กฎหมายที่เปิดทางให้ตัวเองสามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำรัสเซียต่อเนื่องได้สองสมัยซึ่งหมายถึงครอบครองอำนาจในแดนหมีขาวไปอีกอย่างน้อย สิบห้า ปีจนถึงปี สองพันสามสิบหก เลยทีเดียว เกาหลีใต้ได้เปิดตัวเครื่องบินต้นแบบบินเร็วเหนือเสียงฮะ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่เกาหลีใต้เปิดตัวต้นแบบเครื่องบินขับไล่ นะครับเหนือเสียง เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับโบราเมนะครับซึ่งพัฒนาร่วมกับอินโดนีเซีย โดยโครงการเกาหลีใต้คาดว่าจะกระตุ้นการส่งออกและสร้างรายได้นับแสนตำแหน่งรวมถึงการสร้างมูลค่าเชิงพาณิชย์ทางเศรษฐกิจได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์นี้ผลิตมาทั้งในแบบที่นั่งที่เดียวและนั่งคู่นะครับขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานคาดว่าจะติดตั้งระบบขีปนาวุธชนิดยิงจากอากาศสู่ท้องฟ้านะครับขีปนาวุธจากอา อากาศสู่พื้นดินหรือเรียกว่าขีปนาวุธร่อนนะครับ ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้นะฮะการเตรียมพร้อมของเกาหลีใต้ยังคงตรึงกำลังหลังจากจากเกาหลีเหนือไม่ทำการเจรจาครับในพม่า จนถึงขณะนี้นะครับ อี ยู นะหรือสหภาพยุโรปรวมทั้งสหรัฐอเมริกายังไม่สามารถดำเนินการอะไรกับพม่าได้มีการจับกุมคนที่มีชื่อเสียงดารานักร้องนักแสดงไปแล้ว นะครับตามหมายจับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบคนเนี่ยส่วน นางงามที่มาประกวดในประเทศไทยนะครับของพม่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องของการออกหมายจับก่อนหน้านี้ก็มีข่าว ว่าจะมีขึ้นมาแต่จนถึงขณะนี้ไม่มีรายงานลักษณะดังกล่าว นะครับและอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องของเจ้าชายฟิลิป ที่ทรงสวรรคตด้วยวัย เก้าสิบเก้า ปี นะครับเป็นวัยเดียวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีซึ่งท่านก็อยู่ใน ช่วงวัยชรานะครับการจัดงานครั้งนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายนะครับเศร้าสลดแต่เรียบง่ายโดยจะให้คนเข้าร่วมพระราชพิธีนี้เพียง สามสิบ คนเท่านั้น เชิงงานสังเคราะห์แล้วนะครับถ้าจำได้ผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากและคนมีชื่อเสียง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นตอนนี้เราคงเห็นภูเขาไฟระเบิดนะครับเกิดขึ้นนะครับพ่นเถ้าถ่านจะต้องมีการอพยพประชาชนนะครับภัยการเมืองเราคงเห็นม็อบที่กำลังเกิดความวุ่นวายในประเทศไทยและหลายๆประเทศ นะครับการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากนะครับและคนมีชื่อเสียงล่าสุดเจ้าชายฟิลิปก็ทรงสวรรคตคนจำนวนมากก็ปรากฏว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในอินเดียในไทย นะครับในบราซิลในสหรัฐอเมริกาเพิ่มสูงขึ้นเป็นระลอกที่สามในไทยยังคงขาโดยรวมก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองตอนนี้ก็มีการบีบรัดให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องของรัฐมนตรีที่ติดโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการเรียกร้องให้ต้องออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งกระแสการต่อต้านกำลังรุนแรงวันนี้ม็อบก็ยังคงมีการจัดการชุมนุมเกิดขึ้นโดยภาพรวม นะครับเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาสถานการณ์เข้มงวดมากขึ้นและสถานการณ์เหล่านี้เป็นเนกาทีฟสำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั่นหมายความว่าหลังยี่หลังวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป นะครับสถานการณ์ทางการเมืองจะรุนแรงขึ้นในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดดร้อนร้อนมาถึงนครสลับเดือเมฆาทอแสงเรืองอารามชางามตาในนภาสลับจากอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดดร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Kiss and tell the golden sun turns the blue sea. Prince the hill and goes the rum tree. Happy be my love at sundown. Kiss and tell the multicolored dancing sunbeam. Brightly shines on in my heart's dream. After one I love at sundown. The birds came to the net, a P C P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze, the cure night. Happy be my love at sundown.
โอ้ยยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็น ก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป